จบลงไปแล้วครับสำหรับการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ทางเรียบชิงแชมป์โลกครับหรือ MotoGP ที่สนามอารากอนประเทศสเปนครับที่เป็นอีกหนึ่งสนามเลยครับที่ทั้งมันและลุ้นไม่แพ้สนามอื่นๆเลยไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กหรือรุ่นใหญ่ครับผมที่สำคัญครับแฟนๆชาวไทยอย่างเราครับคงจะลุ้นใครไปไม่ได้ครับนอกเสียจากเจ้าก้องสมเกียรติจันทราของเราคลิปนี้ผมมีภาพบรรยากาศการแข่งขันในรุ่น Moto2 และ MotoGP มาฝากเพื่อนๆกันครับ ก่อนไปรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม 94 Gaming กันด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากผม สวัสดีครับอยู่กับผม 94 Gaming มาเริ่มต้นกันที่รุ่นกลางอย่างรุ่น Moto2 กันก่อนเลยครับที่เพื่อนๆหลายคนคงทราบกันแล้วครับว่าสนามนี้ครับเจ้ากล้องสมเกียรติจันทราของเราออกสตาร์ทจาก grid ที่ 14 เลยล่ะครับ เริ่มออกสตาร์ทมาครับก็เป็นทางด้านของเจ้าของตำแหน่ง pole position ครับอย่างแจ็คดิกสันแหละครับที่ได้ holeshot ขึ้นมานำได้ตั้งแต่โค้งแรกตามมาด้วยเดียโก้โมเรราครับและโทนี่เอโบลิโนครับ แต่ผ่านไปเพียงแค่ 2 โค้งเท่านั้นครับก็เป็นทางด้านของอีซานโกราครับที่พลาดล้มลงไปในโค้งที่ 3 ในช่วงแรกนี่กลุ่มด้านหน้านี้ขี่กันติดมากครับมีโอกาสขึ้นนำกันทั้งนั้นเลยครับส่วนเจ้ากล้องสมเกียรติจันทราของเราครับช่วงแรกอันดับร่วงลงไปอยู่ที่อันดับที่ 16 เลยครับ รายต่อมาที่ร่วงลงไปก็จะเป็นอารอนเคนเนตเลยครับที่หลุดออกไปและพยายามกลับเข้า track มาครับแต่พอแกเข้ามาครับก็เกิดอาการ high side จนล้มไปเลยครับ นี่แค่รอบแรกเองนะครับเนี่ยร่วงไปแล้ว2คันครับและตอนนี้ครับอันดับของเจ้ากล้องครับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 15 แล้วครับ ในช่วงนี้ครับกลุ่มหน้าครับก็เริ่มที่จะมีระยะห่างออกมาแล้วครับช่วง 5 รอบนี้ต้องบอกเลยครับว่าไม่ค่อยมีการแซงกันมากเท่าไหร่ครับเหมือนจะเป็นการรอให้ยางเข้าที่กันมากกว่าครับมีแค่กลุ่มหน้าแหละครับที่ผัดกันแซงไปไปมาๆกันอยู่บ้างครับ โดยในรอบที่ 5 ครับเป็นทางด้านของโทนี่อโบลิโนครับที่ผลัดกันขึ้นมาเป็นผู้นำกับแจ็คดิกสันครับโดยมีเดียโก้โมเรราครับตามมาอยู่ในอันดับที่ 3 ส่วนเจ้ากล้องของเราครับอยู่ในอันดับที่ 14 ครับ และสามารถที่จะแซงทำอันดับขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับสำหรับเจ้ากล้องสมเกียรติจันทราของเราโดยในรอบที่ 7 ครับสามารถแซงฟิลิปซาลักและอัลเบิร์ตอารินัสขึ้นมาได้ครับทำให้ตอนนี้ครับอันดับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 12 เลยครับเจ้ากล้องของเรา ส่วนในกลุ่มด้านหน้าครับก็มีเหตุการณ์ประทะกันเกิดขึ้นครับเนื่องจากเฟมินอัลเดแกครับพยายามที่จะเสียบในทางด้านของเดนิสอองชูแต่ดันพลาดครับล้อหลังไปโดนช่วงท้ายรถของอองชูเช่นกันครับสะบัดล้มสิครับรออะไร การล้มของแอลเดแกครับก็ทำให้อันดับของเจ้าก้องขยับขึ้นมาอีกหนึ่งอันดับครับอยู่ในอันดับที่ 11 แล้วครับในรอบที่ 7 ต่อมาในรอบที่ 8 ครับเจ้าก้องสมเกียรติจันทราครับก็สามารถแซงดารินบินเดอร์ขึ้นมาได้อีก1คันทำให้อันดับขึ้นมาอยู่ใน top 10 แล้วครับสำหรับเจ้าก้อง จากที่ผมได้นั่งดูสดๆและเปิด live timing ควบคู่ไปด้วยนะครับต้องบอกเลยครับว่าเวลาต่อรอบของสมเกียรติจันทราในช่วงนี้ขี่ได้เกือบเท่ากับกลุ่มหัวแถวเลยล่ะครับแถมบางรอบยังเร็วกว่ากลุ่มข้างหน้าบางคันซะอีกครับถ้าแกแก้เรื่องการ qualify ได้ผมว่าน่าจะมันน่าดูครับสนามนี้ ช่วงนี้ผู้นำยังคงเป็นแจ็คดิกสันอยู่ครับแต่โทนี่อโบลิโนก็ยังตามแจ็คได้แบบติดๆเช่นกันครับ ในช่วงรอบที่ 9 ครับได้มีการประทะเกิดขึ้นอีกแล้วครับเป็นทางด้านของโจโรเบิร์ตครับและเชเลติโนเวติครับที่ประทะกันทำให้เวติครับร่วงลงไปอยู่ในอันดับที่ 13 เลยครับ หลังจากนั้นครับเจ้ากล้องของเราก็สามารถแซงอันดับขึ้นมาได้เรื่อยๆจนในรอบที่ 12 ครับเจ้ากล้องของเราอยู่ในอันดับที่ 8 แล้วล่ะครับ และต่อมาในรอบที่ 14 ก็สามารถแซงมาโกสรามิเรสขึ้นมาได้อีก1คันครับทำให้อันดับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 7 แล้วครับไล่ขึ้นมาได้แบบต่อเนื่องจริงๆครับเจ้ากล้องของเรา หลังจากการประทะกันของโจโรเบิร์ตและเวียติครับทางกรรมการได้ลงโทษโจโรเบิร์ตครับด้วยการให้โจโรเบิร์ตได้รับโทษ long lap ครับซึ่งในขณะนั้นครับโจโรเบิร์ตอยู่ในอันดับที่ 5 พอเข้ารับโทษ long lap ก็ทำให้อันดับร่วงลงมาตามหลังเจ้ากล้องเลยครับถือว่าได้ประโยชน์ไปเต็มๆครับสำหรับสมเกียรติจันทราขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 6 แล้วครับ หลังจากนั้นการแข่งขันก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็จบลงไปด้วยชัยชนะของแจ็คดิกสันแหละครับส่วนอันดับที่ 2 ก็เป็นโทนี่โบลิโนครับและอันดับที่ 3 ก็เป็นเดนิสอองชูครับส่วนเจ้ากล้องสมเกียรติจันทราของเราก็จบในอันดับที่ 6 ครับเก็บ 10 แต้มเข้ากระเป๋าไปได้ครับสำหรับสนามนี้ ส่วน teammate ของเจ้ากล้องครับอย่างมาริโออาจีสนามนี้ก็สามารถเก็บแต้มได้แล้วนะครับด้วยการจบในอันดับที่ 15 ครับเก็บไป 1 แต้มครับสำหรับสนามนี้ มาถึงรุ่นใหญ่ของการแข่งขันกันบ้างครับสำหรับรุ่น MotoGP ครับที่สนามนี้แฟนๆของมาร์ค มาร์เกซครับคงจะรอลุ้นถึงชัยชนะของแกอย่างแน่นอนครับที่เมื่อในวันเสาร์ในรอบ sprint race ครับเจ้าตัวสามารถชนะแบบทิ้งเป็นทุ่งมาแล้วมาถึงในรอบ full race ครับแฟนๆก็อยากที่จะให้แกชนะได้อีกครั้งเหมือนกันใช่ไหมครับมาครับเรามาดูบรรยากาศการแข่งขันกันครับ เริ่มออกสตาร์ทมาได้ไม่ดีอีกแล้วครับสำหรับฟาเชสโกบัญญาย่าที่ต้องเจอปัญหาล้อหลังปัดตอนออกตัวอีกแล้วครับในรอบ full race เป็นอาการที่แก้ไม่หายจริงๆครับสำหรับบัญญาย่าสนามนี้ ส่วนทางด้านของมาร์ค มาร์เกซก็ทำได้ดีตั้งแต่ช่วงออกตัวเลยล่ะครับขึ้นไปนำอีกแล้วครับ อันดับในช่วงแรกก็จะเป็นมาร์ค มาร์เกซอันดับที่1ครับเปโดร อคอสตาอันดับ2อเล็กซ์ มาร์เกซอันดับที่3ครับคอเก้มาตินอันดับที่4ครับส่วนบัญญาย่าร่วงไปในอันดับที่7เลยครับ ต่อจากนั้นไม่นานครับคอเก้มาตินก็แซงอเล็กซ์มาเกสขึ้นมาได้ครับส่วนมาเกสนี่ก็ไปแล้วครับเริ่มทิ้งอันดับที่2อย่างอคอสตาไปแล้วครับ สนามนี้คนที่เทกระจาดเป็นคนแรกก็จะเป็นมิเกลโอลิเวร่าครับเทกระจาดไปก่อนใครเลยครับสนามนี้ ช่วงรอบที่2นี่มาตินเริ่มที่จะไล่อคอสตาแล้วครับเริ่มเข้ามากดดันได้เรื่อยๆแถมอเล็กซ์มาเกสก็ตามมาติดๆอีกครับ ส่วนด้านหลังอเล็กซ์มาเกสก็จะเป็นคู่ของฟรังโกโมเบลลี่ครับและบัญญาย่าครับที่คอยมีแบรดบินเดอร์คอยตามอยู่ด้านหลังเช่นกันครับ ในช่วงโค้งที่ 8 นี่แหละครับเป็นจังหวะที่คอเก้มาตินครับพยายามที่จะเบาลึกและเสียบแซงอคอสตาแต่ดันไปพลาดหลุดออกจาก curb ครับพร้อมกับที่อคอสตาก็บานตามออกมาพอดีจังหวะนี้ก็มีสะกิดกันครับเกือบล้มไปครับสำหรับคอเก้มาติน จากจังหวะที่สะกิดกันของอคอสตาและมาตินครับส่งผลให้ระยะห่างของมาร์ค มาเกซก็ได้เพิ่มขึ้นไปอีกครับหลังจากนี้แกก็นำไปแบบชิวๆเลยครับไม่น่าจะมีอะไรให้พูดถึงกันแล้วครับสำหรับมาร์ค มาเกซเราคงต้องมาลุ้นกันกลุ่มหลังกันต่อครับ หลังจากที่โดนบัญญาย่ากดดันอยู่นานครับก็เป็นทางด้านของฟรังโกโมเบลลี่ครับที่พยายามจะเบาลึกแต่ก็เบรกไม่อยู่ครับส่งผลให้บัญญาย่าแซงขึ้นมาได้สำเร็จแถมยังโดนแบรดบินเดอร์ที่ตามบัญญาย่ามาติดๆและยังโดนมาโคเบซิกี้แซงไปอีกครับสำหรับฟังโกโมเบเดลี่ร่วงลงไปอยู่ในอันดับที่8เลยครับจังหวะนี้สำหรับฟังโก ซึ่งในตอนนี้ครับทางผู้นำอย่างมาร์ค มาร์เกซครับก็นำมาตินไป2วิครึ่งแล้วครับ หลังจากนั้นเป็นต้นมาครับก็เห็นจะมีแต่ทางด้านของบาญาย่าแหละครับที่น่าจะจับตามองมากที่สุดในสนามครับเนื่องจากแกพยายามที่จะไล่อเล็กซ์มาร์เกซขึ้นมาเรื่อยๆจากที่ห่างอยู่เกือบ3วิตอนนี้เหลืออยู่เพียงแค่ 1.5 วินาทีแล้วครับในรอบที่ 13 ส่วนพี่มาร์คก็นั่นแหละครับทิ้งห่างมาตินไป 3.6 วินาทีแล้ว ในช่วง 10 รอบสุดท้ายนี่บาญาย่าก็ยังไม่หยุดครับพยายามไล่อเล็กมาเกสขึ้นมาเรื่อยๆตามมาติดๆแล้วครับในรอบที่ 17 จากที่ผมนั่งดูในวันนี้ครับต้องบอกเลยครับว่าอเล็กซ์มาเกสจะทำได้ดีมากๆครับในส่วนของโค้งต่อเนื่องครับแต่บาญาย่าแกจะทำได้ดีกว่าในช่วงของโค้งที่เบรกหนักๆแถมความเร็วทางตรงแกก็จะดีกว่าอเล็กมาเกสอีกครับตรงนี้แหละครับที่เป็นจุดด้อยของ GP23 ของอเล็กมาเกสครับ และก็ผ่านไปไม่นานครับจังหวะเทกระจาดที่เป็นดราม่าใหญ่สุดของสนามอารากอนในปีนี้ก็ได้เกิดขึ้นครับเมื่ออเล็กมาเกสได้บานออกไปในโค้งที่ 12 และพยายามที่จะกลับเข้ามาในลายอีกครั้งแต่ด้วยบาญาย่าครับที่เห็นว่าอเล็กซ์มาเกสบานออกไปก็เลยเร่งเครื่องและพยายามจะแซงจากด้านนอกครับประกอบกับอเล็กมาเกสที่แกอยู่ในลายด้านขวากำลังจะพลิกเข้าโค้งขวาพอดีตูมครับผมรถอเล็กตั้งตรงขึ้นเนื่องจากการเบรกครับลากพารถบาญาย่าออกไปและทั้งคู่ก็ล้มลงไปในที่สุดครับช็อตนี้เห็นแล้วเสียวแทนครับรถอเล็กได้ทับตัวของบาญาย่าอยู่ครับและก็ลากเขาออกไปนอกสนามไปด้วยครับศูนย์แต้มไปทั้งคู่ครับจังหวะนี้ ส่วนเรื่องใครผิดใครถูกนี่เราคงต้องรอคำตัดสินของทางกรรมการอีกทีหนึ่งนะครับผมไม่สามารถวิเคราะห์ได้จริงๆครับเนื่องจากผมไม่ได้อยู่ตรงนั้นและอีกอย่างหนึ่งผมไม่ใช่กูรูด้วยแหละครับปล่อยให้กูรูเขาวิเคราะห์กันไปผมแค่นำภาพมาให้เพื่อนๆได้ชมกันแค่นั้นเองครับ จากจังหวะนี้ครับนักแข่งทั้งสองคนปลอดภัยดีนะครับในเบื้องต้นทั้งคู่ได้ถูกส่งไปที่ศูนย์พยาบาลครับและเปลี่ยนเสื้อออกมานั่งอยู่ในพิทได้ปกติครับผม จากการเทกระจาดของทั้งสองคนครับก็ส่งผลให้เปโดรคอสตาครับที่ตามมาอยู่ในอันดับที่ 5 ก็ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 3 ได้ทันทีครับในช่วงท้ายของการแข่งขัน และก็จบไปตามนั้นครับมาร์ค มาร์เกซสามารถคว้าชัยที่อารากอนได้สำเร็จด้วยการทิ้งห่างมาตินถึง 5 วินาทีครับส่วนมาตินก็สามารถเก็บคะแนนเพิ่มไปได้อีก 20 คะแนนพร้อมกับการไม่มีแต้มของบัญญาย่าในสนามนี้ส่วนอันดับที่ 3 ก็เป็นของเปโดรคอสตาไปครับ เรียกว่าสนามนี้เป็นสนามของมาร์ค มาร์เกซจริงๆครับที่แกสามารถทำผลงานได้ดีเยี่ยมตั้งแต่รอบซ้อมจนถึงรอบ qualify ยันการแข่งขัน sprint race และสามารถคว้าแชมป์ในวันอาทิตย์ได้อีกสมบูรณ์แบบจริงๆครับสำหรับมาร์ค มาร์เกซสนามนี้อันดับตารางคะแนนสะสมปัจจุบันครับตอนนี้ครับอันดับที่ 1 เป็นคอเก้มาตินครับมีอยู่299 แต้มครับอันดับที่2ฟรานเชสโกบายาย่าครับมีอยู่276 แต้มอันดับที่3มาร์ค มาร์เกซครับมีอยู่ 129 แต้ม อันดับที่ 4 อีเนียบาสเตนินีครับมีอยู่ 228 แต้ม อันดับที่ 5 เปโดรคอสตามีอยู่ 148 แต้มครับผม สำหรับสนามต่อไปครับจะเป็นการแข่งขันกันที่สนามมิซาโนประเทศอิตาลีครับซึ่งจะทำการแข่งขันกันในวันที่ 6 ถึงวันที่ 8 กันยายนนี้ สนามหน้านี่มีอะไรให้เราดูหลายอย่างกันเลยทีเดียวครับทั้งมาร์ค มาร์เกซครับที่จะสามารถทำฟอร์มโหดแบบนี้ได้อีกหรือไม่ มาตินจะสามารถทำคะแนนหนีบัญญาย่าไปได้อีกเท่าไหร่ และบัญญาย่าจะสามารถกลับมาคืนฟอร์มได้ไหม ในสนามที่เรียกว่าเป็นสนาม home race ของเขาอีกหนึ่งสนามครับ เราคงต้องรอชมกันครับ ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับการรายงานข่าวสารในวงการ MotoGP ที่ผมจะนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆกันอย่างเป็นประจำครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอฝากเพื่อนๆพี่ๆครับกดไลค์กดติดตาม94 Gaming กันด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ